บ
สวัสดีครับผมวันชนะม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ม.ราชภัฏจอมบึงครับ
ก็อยู่ที่ลาดลีเลย
ครับผม
มีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมตอนนี้
ก็พี่ๆเพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
21 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ปล่อย52 53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับทุ่งพญาเล็ก
ครับผม
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ยังเนาะอันนี้ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ก็ดูมาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครบเครื่องเหมือนกัน
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ต่อยตามสไตล์ครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธคุยเดียวล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม ที่นี่ครับที่
วันนั้นต่อยใคร
ตวงพลอยครับ
ไปมั่งวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ครับ 106ครับ
106วันนี้ต่อย107เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ผ่านแล้ว
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ2-3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยวันนี้เอาชัยชนะกลับไปให้ได้ครับ
วันนี้ปวดหัวผู้แรกช่องทูนะขอโชคดีก่อนครับ
ครับ ครับผม ครับ